สายันสวัสดิ์ค่ะทุกคนใหม่ วันนี้อยู่กับเกม Silent Mementos ไม่แน่ใจอ่านถูกเปล่า เกมโดย Alex Linkins Wins ว่าชื่อได้เฮี้ยมาก แปลเป็นไทยของ Silent Mementos คือ Mementos แปลว่าความทรงจำ Silent แปลว่าเงียบ ความทรงจำที่เงียบ หมายความว่าอย่างไร ไปติดตามกัน กดตัว C เพื่อที่จะดูของ โอเค จัดไปค่ะ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงพัดลมหน่อยนะ คือวันนี้ร้อนมาก ไม่ไหว ต้องเปิด วันที่ 9 เดือนตุลา 1983 ฉันชื่อว่าลูซี่นะ ฉันมีแฟนชื่อว่าไนเจล เขาเป็นคนที่ชอบที่จะถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับบ้านร้าง และเขาก็ไปเจอบ้านร้างที่รู้สึกว่าจะถูกทิ้งร้างมาประมาณหลายปีแล้ว ปกติฉันก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะ แต่ว่าบ้านหลังนั้นมีคนแจ้งว่ามีคนหายไปในบ้านหลังนั้นเยอะ ฉันไม่อยากให้เขาไป เขาบอกมาว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกทุกอย่างจะโอเค เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะได้กลับมาในไม่กี่วัน แต่นี่มันผ่านไป3วันแล้ว เขายังไม่ได้กลับมาจากที่นั่นสักที แล้วก็ยังไม่มีการติดต่ออะไรฉันเลย ฉันก็เลยตัดสินใจไปที่บ้านหลังนั้น ในทันทีที่ฉันถึงบ้านหลังนั้น มันก็ค่อนข้างที่จะดึกแล้วนะ เป็นการกระทำที่โง่มากควรจะรอให้เช้า แล้วฝนก็จะเริ่มที่จะตกแล้วด้วย เดี๋ยวโชคยังดีนะที่ไฟในบ้านหลังนั้นยังใช้ได้อยู่ ไนเจลน่าจะอยู่ในนั้น ฉันรีบเข้าไปในบ้านหลังนั้นทันทีเพื่อที่จะตามหาเขา 1. มึงควรแจ้งตำรวจว่ามีคนหาย มันผ่านมา24ชั่วโมงแล้วอีกหอย 2. ไปทำไมตอนดึกๆ อันตราย โอ้ my god โอ้โห เมาส์ sensitive มากแม่ เมาส์ sensitive ไปไหมทุกคนจะอ้วกแตกไหมเนี่ย โอ้ไม่ได้ต่างขึ้นเลย ไหนดูสิ ปกติมันควรที่จะเล่นฟิล์มหนังได้นะ ทำไมไม่มีอะไรอยู่ เอ๊ะ ประตูล็อก ฉันไปไม่ได้ โอ้เกิดอะไรขึ้นนะมันเกิดอะไรขึ้นกับประตู ดูสิ่งนี้ซะ Strip Note ประตูทางออกข้างหน้าฉันมันกลายเป็นว่าประตูนั้นเปิดไม่ออก เอ๊ะ เธอทำอะไรกับฉัน สิ่งสุดท้ายที่เธอขอฉันก็คือทำความสะอาดกับความรกของเธอ เธอบอกว่าเธออยากจะเล่นกับฉันแล้วเธอจะปล่อยฉันไป นี่คงเป็นสิ่งสุดท้ายสำหรับฉันแล้วสินะ ฉันจะยอมทำทุกอย่างอะไรก็ตาม ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะออกไปจากที่นี่ให้ได้ นี่มันอะไรเนี่ยนายเจลพูดถึงใครกัน หนังเหรอ อะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น What the hell ไปได้ยัง ยังไปไม่ได้ อ่ะฮะหยิบหนังมาดู ฉันต้องมีม้วนฟิล์ม ที่มึงถืออยู่นี่ไง เออ โอ้โคตรเท่ เกมในเกม Inception จัดช่วยฉันทำความสะอาด แล้วก็เก็บของเล่นให้ฉันหน่อย โอ้ ของเล่น หวังว่าตอนที่ฉันเก็บอยู่จะไม่มีอะไรมาดึงขาดึงแข้งฉันนะ ฉันยิ่งกลัวอยู่ น้องกระตุย เอ้ย กระตุยเดียวกับก๊อตเบนเมนปะหรือฉันคิดไปเอง อ้าวยังไม่ครบ อันนี้ใช่ของเล่นปะไม่ใช่ ครบหรือยังน่าจะครบแล้วนะ อ๋อนี่อีกอัน ต้องมาหยิบทีละชิ้น ข้อความตรงประตูหายไปแล้ว โอ้ยจ้าตากูจะแตก โอ้ เมื่อเราเห็นการกระทำที่มันย้อนหลังเปล่าวะ นี่ไง โอ้ยมีกุญแจมีโน้ต ไดอารี่ แผ่นที่หนึ่ง ถึงไดอารี่ พ่อของฉันได้งานอีกงานหนึ่ง เกี่ยวกับการทำหนังอะนะ แล้วแม่ของฉันก็จะมีส่วนในการทำหนังด้วย เธอรู้ใช่ไหมว่านั่นหมายถึงอะไร มันหมายถึงค่ำคืนแห่งการโดดเดี่ยวในการอยู่กับทีวียังไงล่ะ ฉันเข้าใจนะพวกเขาต้องทำงาน แต่ว่า ฉันต้อง ทานอาหารกับทีวี มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแย่นะ ดูเหมือนสิ่งที่พวกเขาแคร์จะเป็นเกี่ยวกับหนังที่พวกเขาสร้างอย่างเดียวเลย ดูเหมือนกับว่าเขาจะแคร์เกี่ยวกับหนังที่พวกเขาสร้างมากกว่าตัวฉันอีกนะ มันจะดีกว่านี้นะ ถ้าเกิดพวกเราไม่ได้อยู่ห่างไกลออกไปจากตัวเมืองอะ ฉันจะได้มีเวลาที่ฉันจะได้นั่งเล่นกับเด็กคนอื่นๆ แต่สุดท้ายฉันก็ต้องมานั่งอยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้ แค่ฉันกับตุ๊กตาของฉัน กลายเป็นเด็กเหงา โอ้ จึกจึก ไม่ได้ ไอ้กล่องนั้นอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ นี่ไง ใบ อันนี้น่าจะเป็นของไนเจลนะ ของ script note อะ นี่ฉันบ้าไปแล้วหรือไงเนี่ย กล้องมันทำให้ฉันเห็นว่าเธอต้องการอะไรจากฉัน แต่ว่าตอนที่ฉันเริ่มที่จะกดปุ่ม เริ่มดูหนัง มันเหมือนกับว่ามีอะไรนำพาฉันไปสักอย่าง เหมือนกับว่าฉันรู้ว่าฉันจะต้องทำอะไรในการแอค ในการเล่นบทละคร แต่อะไรสักอย่างหนึ่งมันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันยังทำไม่เสร็จ ฉันรู้สึกเหมือนฉันไม่อยากจะจับต้องอะไรเกี่ยวกับกล้องนั่นเลย แต่ฉันรู้ว่ามันก็คงเป็นไปไม่ได้ถ้าฉันไม่ทำ โอเค เราได้หนังมาเพิ่มใช่ไหม ใช่ ไหนดูสิ มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรกับแฟนของเรา เกิดอะไรขึ้นกับไนเจล และเธอคือใคร เล่าเรื่องนี้ไอแดเล่านิทานก่อนนอนให้ฉันฟังหน่อยสิ ว้าว อย่านะ อะไรอะ หมาป่า หันแน่ ซ่อนกูเหรอ เมื่อกี้กูเห็นเงาอะไรวะ ไม่ ฉันจะไม่คิดมาก วางไว้ แบบเรียงให้ถูกต้อง 1 2 3 4 เราได้3ด้วยกัน อะไรวะนะ ไอ้นี่เหมือนบ้านตุ๊กตาเลย บ้านตุ๊กตา อันนี้น่าจะห้องของเด็ก ที่เขียนไดอารี่แน่เลย กูเดินไปจากทางไหนบ้างแล้วว่าลืม ห้องน้ำ ไม่มีเงา แผ่นสุดท้าย ไม่มืดล่ะ ไม่มืดล่ะ ทำไมมันมืดอะกลัวแล้ว มันมืด อ้าว โอเค อันไหนแผ่นแรกวะ แป๊บนึง นี่น่าจะอันนี้ปะ หนูน้อยหมวกแดงเข้าไป หมาป่าเข้าไป แล้วก็หมาป่ากิน เอาหมาป่าเข้าก่อนนะ หมาป่าเข้าก่อน โอเค เราเรียงทุกอย่างถูกแล้ว แล้วเราก็กลับมาที่เดิม ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องนั้นแน่เลย ตุรุงใช่ ไหนดูซิมีของอะไรไหมเอ่ย หากุญแจเหมือนเดิม น่ากลัวเหลือเกิน ฮัลโหล ตุ๊กตุย ตุ๊กกระตุย ไดอารี่เพจที่2ถึงไดอารี่ ฉันมีไอเดียที่เจ๋งสุดๆไปเลยล่ะ ฉันรู้สึกว่าฉันน่ะอยากจะทำหนังของฉันเอง เพื่อที่เอาไว้ให้พ่อกับแม่ไว้ดู มันต้องเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วพวกเขาจะได้มีเวลากับฉันสักที ฉันเจอกล้องของคุณแม่ ไอ้ของพ่อแม่ฉันแล้วนะ อยู่ในห้องนอน ฉันจะอัด ตุ๊กตา ที่ว่าจะเลิก เอ้ย ตุ๊กตาที่จะเป็นตัวละครในหนังของฉัน ฉันไม่รู้ว่าฉันจะอัดเสียงยังไงนะ เดี๋ยวฉันก็คงจะทำเป็นเหมือนพากย์เสียงไปนั่นแหละ ไม่ยังไงก็ตาม ตอนที่ฉันทำมันเสร็จนะ ฉันจะเซอร์ไพรส์ แม่ของฉัน อ๋อ และฉันวางแผนที่จะเซอร์ไพรส์แม่ของฉันด้วยการซ่อน จิวเวลรี่เนี่ยอะไรนะ สร้อยคอ เครื่องประดับของเธอ พวกเขาจะต้องรักหนังของฉันมากๆแน่ๆเลย มันจะได้เป็น อ๋อ เรื่องราวมันเกี่ยวกับ ครอบครัวใช้ชีวิตอยู่ในบ้านมหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยเวทมนต์ แล้วก็ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน อย่างเช่นเล่นเกมหรืออะไรต่างๆ ฉันจะต้องจัดการกับโปรเจกต์ของฉันทันทีเลยแหละ น้องหนูก็คือมีความสุข มีความสุขที่ได้อัดงาน แต่ว่าไอ้นี่กล้องฟิล์มสมัยก่อน กล้อง วาย กล้องไม่ใช่กล้องเลยหอย กล้องฟิล์มสมัยก่อนมันอัดงานทับกันไม่ได้ไม่ใช่เหรอ มันแบบอัดแล้วก็จะทับของเก่าไปเลยปะ อันนี้เคยว่าขอในเจลเหมือนเดิม ฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะพูดว่ายังไง ที่นี่ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้ว ทุกๆอย่างมันเกินเหนือธรรมชาติไปหมดเลย อะไรมันกำลังคุมบ้านหลังนี้อยู่ ฉันอยู่ในที่แห่งความเป็นจริงหรือเปล่า ฉันอยู่ในโลกนี้หรือเปล่า วันเวลาอะไรมันก็ล่องลอยไปหมดเลย ฉันรู้สึกเหมือนมันผ่านไปเป็นวันแล้วนะ แต่ว่าทุกอย่างก็ยังคงเต็มไปด้วยความมืด และฝน ดูมันไม่เคยจะจางหายไปเลย โอ้ ฝน ฝนที่กูกำลังอยู่หรือเปล่า ฉันจะออกไปจากบ้านหลังนี้ได้หรือเปล่า ผิดห้อง ไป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  ไม่น่าออกได้ฮะอยู่ในบ้านผีสิง ที่ไหนวะเนี่ยใต้ดินเหรอ มีหลุม โอ้รองเท้า เหมือนฝั่งอะไรสักอย่างที่เราก็ไม่รู้ ไปได้หรือเปล่า มาเล่นเกมกันดีกว่าเล่นอะไรอีโน ไม่เล่น ไม่เอาไม่เล่น มีตัวหนังสือ ว่าฉันจะไปรู้ไหมเล่าว่าฉันต้องหยิบตัวอะไรอ่ะ ไม่ใช่ เราต้องเรียงให้มันเป็นคำเหรอ เอามืดเอามืดเอามืด What E E เอากูใช้ไฟฉายไม่ได้นี่หว่า E B E B I คำเฮียอะไรวะเนี่ย หรือมันไม่ได้เรียงวะ E B L B R I E เอ๊ะ นี่ N ใช่ไหมไม่ใช่ Z ไม่ใช่ มันคือ Z แป๊บหนึ่งนะ B ทำการกดมั่วแล้วนะคะ มันเรียงมาเป็นคำเลยที่ฉันเจอแต่ละอัน B R I E D Buried U เหรอ U ป่ะ เพราะถ้าเกิดเติม U เข้าไปแปลว่าฝัง ฝังที่แปลว่าฝังศพ ใครฝังน้องไว้สักที่แน่ๆเลย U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  อยู่ไหนวะไอ้เย็ดแม่ ฮัลโหล ฉันหา U ไม่เจอ นี่ไง เจอละ ฉันขอโทษ แต่ว่าเวลาเล่นของพวกเรา มันยังไม่จบ อย่านะ อย่าวิ่งมาหาเขานะ กลัวแล้ว ยังไม่จบอะไรล่ะ จบเถอะ เราก็จะไปใต้ดินละ วาร์ปเลยกู <laughs> บานวาร์ป ให้ฉันเดานะ ฉันก็ต้องขุดใช่ไหม ฉันจะขุด ทำไม เพื่อที่จะปล่อยให้นางไปเป็นสู่สุคติเหรอ ไม่รู้เหลือมีอะไรถูกฝังในนี้เลย ขุดสิลูก ศพเหรอ โอ้พระเจ้านั่นไหนเจล มันดูเหมือนกับว่าเขาตายมานานแล้วนะ แต่นั่นจะเป็นไปได้ยังไงอะ แล้วใครเป็นคนอัดหนังพวกนั้นน่ะ ว้ายตายแล้วผัวกูตาย ไดอารี่เพจที่3 ถึงไดอารี่ ฉันเกลียดพ่อกับแม่ พวกเขา ฉันอุตส่าห์คิดว่าพวกเขาจะรักหนังของฉันซะอีก แต่เปล่า พวกเขากลับตะโกนให้ฉัน แหมแปลไปรู้เรื่อง กลับตะโกนใส่หน้าฉัน บอกว่าอัดงานของเขา ทับในสิ่งที่สำคัญสำคัญก่อนหน้าของพวกเขา แม่โกรธฉันมากๆเลยที่ฉัน เอาจิวเวลรี่ เอาเครื่องประดับของเธอไปทิ้งไว้ในสวน เพื่อที่ฉันจะเอาพื้นที่ให้มันเต็ม ใส่หนัง อ๋อ กล่องจิวเวลรี่ที่เราไข อ๋อ นางเอาไปใส่ม้วนฟิล์ม นางเอา <laughs> เครื่องประดับสร้อยเพชรพลอยของแม่ไปทิ้ง เป็นกูกูก็โกรธนะมึง ไอ้เหี้ย ฉันบอกพวกเขาไปแล้วว่าฉันขอโทษแต่พวกเขาก็ยังไม่ยอมหยุดแล้วก็ พ่อของฉันน่ะตบหน้าของฉันได้แรงมากๆและสั่งให้ฉันกลับไปอยู่ในห้องของฉันโดยที่ฉันยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย พวกเขาไม่คิดที่จะดูหนังของฉันแม้แต่นิดเดียวฉันพยายามทำงานอย่างหนักเลยหนังของแดกับหนังของฉันเลยนะเอาจริงๆฉันไม่สนแล้วแหละฉันไม่แคร์แล้ว ฉันได้แต่หวังว่าฉันอาจจะได้พ่อกับแม่คนใหม่ของฉันนะ อย่างน้อยใครก็ได้ที่จะ เสียงอะไรวะ ใครก็ได้ที่จะเล่นกับฉัน และฉันจะไม่ถูกพวกเขาทำร้าย อย่าบอกนะว่าเธอสังหารพ่อกับแม่ของตัวอ้าวกูเหยียบหน้าแฟนโทษลูก โทษจ้ะนายเจล เฮ้ยม้วนสุดท้ายว่ะ ได้แต่หวังว่าสิ่งพวกการเขียนของพวกนี้มันจะทำให้ฉันโฟกัสนะ ฉันทำตามในสิ่งที่หล่อนต้องการแล้วแต่ว่าเธอก็ยังไม่ปล่อยฉันไปและตัดสินใจที่จะขังฉันไว้ในนี้อยู่ในใต้ดิน ฉันไม่รู้แล้วมันนานขนาดไหน แต่ฉันได้แต่รู้ว่า ไอ้กล้องพวกนั้นมันโผล่มาจากในที่ที่เหมือนกับโผล่มาจากอากาศอย่างนั้นเลย ฉันไม่รู้แล้วว่าพวกเขา ว่าหล่อนต้องการอะไรจากฉัน ให้ฉันทำพวกนี้ทำไม มันคงจะเป็นเกมสำหรับเธอแล้วมั้ง กุญแจ ประตูมันไปไม่ได้มันก็น่าจะปานนู้นว่ะ แล้วหนึ่งนะ ไม่ใช่ผิดบาน Oh Oh my gosh โอ้ทุกอย่างแดง ถึงไดอารี่ ฉันมีข่าว ฉันมีข่าวดีจะมาแชร์หลังจากทุกอย่างที่เกิดขึ้นหลังวันนั้นพ่อกับแม่ก็พาฉันเข้าไปที่ในเมืองไปพบกับพวกเขาเพราะเขาไม่เชื่อใจฉันที่จะปล่อยฉันอยู่บ้านอีกรอบนี้ฉันเกลียดพวกเขานะฉันยังเกลียดพวกเขาอยู่ พวกเขาพาฉันไปที่ในเมืองเพื่อที่ฉันจะได้เจอกับใครบางคน คนคนนี้เขาเป็นผู้ชายที่ดีนะเขาบอกว่า เขาจะทำให้ฉันมีความสุขถ้าเกิด ฉันบอกเขาว่าเขาจะมีความสุขถ้าเขามาที่บ้านฉันแล้วก็มาเล่นกับฉัน แล้วเขาบอกว่า เขาจะพยายามหาพ่อกับแม่ใหม่ให้ฉันด้วย ฉันบอกพวกเขาไปว่าฉันอยู่ที่ไหนฉันอยู่ตรงนี้ ว่าฉันอาศัยอยู่ที่ไหนโอ้กูแปลมั่วเหลือเกิน ฉันรอแทบจะรอไม่ไหวเลยที่เขาจะมาหา แล้วเราจะได้มีช่วงเวลาที่สนุกสนุกด้วยกัน ไม่แน่นะเขาอาจจะได้ดูหนังของฉัน แล้วเราจะได้ทำหนังด้วยกันฉันรอแทบไม่ไหวเลย อายา คนคนนั้นคือใคร ไม่รู้ หยิบ ฉันมีเวลาสนุกสนุก ฉันสนุกมากเลยนะที่ได้เล่นกับเธอ และฉันก็สัญญาว่าฉันจะปล่อยเธอไป ปล่อยกูไป Oh my god มันดูเหมือนลูกกระตา คนที่จ้องมองแล้วก็แบบหายใจแรงๆ น่ากลัว ก็แค่อยากฉันจะขออย่างหนึ่งอย่างสุดท้าย ขอได้จ๊ะ เธอช่วยฉัน อีเด็กนี่ เธอช่วยฉันหาพ่อใหม่ได้แล้ว แต่ตอนนี้ฉันต้องการคุณแม่คนใหม่ อย่า โอเค โอ้เมื่อกี้ขนลุก <laughs> แม่งอยู่ข้างหลังกูเลย ถ้าให้ปฏิปต่อดีๆก็คือคนที่พ่อกับแม่ไปเจอ เพราะว่านายเจลก็ชอบทำหนังเหมือนกัน นายเจลคือคนที่ชอบไปอัดหนังตามบ้านร้าง และพ่อกับแม่ของไอเด็กคนนั้นน่ะ ก็ทำงานเกี่ยวกับหนัง ตอนที่พ่อกับแม่ลากไปในเมืองก็น่าจะเจอกับนายเจลพอดี อีนี่เลยใช้วิธี เราไม่รู้ว่าพ่อแม่นางตายได้ยังไง แต่คิดว่าการที่ผีมีพลังแข็งแกร่งก็น่าจะฆ่าพ่อแม่ละมั้ง แม่นางเด็กน้อยคนนี้อาจจะฆ่าพ่อแม่ตัวเอง พอมีพลังปุ๊บ ก็รอให้นายเจลมา พอนายเจลมาก็จะการขังนายเจลไว้ บอกว่าเธอคือคุณคือพ่อคนใหม่ของผมครับ ของผมอะไรๆนะ นี่นางเป็นเด็กผู้หญิงนี่ว่ะ พอได้นายเจลเป็นคุณพ่อเสร็จปุ๊บ เราที่มาตามหาแฟน ก็เจอทั้งนายเจล เจอทั้งอีเด็กผีผู้หญิงเลย ไม่รอด ตีกลายเป็นคุณแม่คนใหม่ของนาง เย่เนื้อเรื่องสั้นกระทัดรัดดี ชอบชอบชอบ มีความแบบทะลุมิติเล่นในเล่นอีกที เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย